และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่งาน Heliconia Food Festival ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นงานที่รวมเหล่า Celebrity Chef ชื่อดังจากรายการ Top Chef Iron Chef แล้วก็ Master Chef
อยากเจอเชฟเทียนมากเลยค่ะ
ฉันก็อยากเจอเชฟเทียนเหมือนกันปะเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่อาหารจานว่างหรือ Appetizer จากโซนใต้ท้องทะเล เข้ามาแล้วค่ะ อันนี้จะมีความ
เรากำลังเข้าแคริบเบียนแล้วค่ะ
Pirates of the Caribbean นะคะ เราเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะกินนาโชของเชฟเตอร์ MasterChef season เท่าไหร่นะสี่นี่ค่ะ อันนี้เป็นนาโชของเชฟเตอร์นะคะ แล้วฉันกำลังแชร์โต๊ะกับเชฟบิ๊ก
ใช่
หนึ่งสองสามเฮ้ยละมุนว่ะรู้สึกผิดที่หูที่เราเลือกอันนี้ ฉันรู้สึกตื่นเต้นอะเหมือนแบบได้เจอเชฟดังๆอะเราเจอแล้วค่ะ นี่ค่ะเชฟเทียนแต่ว่า
ไม่มา
ต่อไปเราไปหา main course กินกันดีกว่าจ้า ทุกคนนี่มันแฮร์รี่พอตเตอร์ชัดๆ มันถูกต้องแล้วที่ฉันมาเธอ
นี่ชีอะตั้งใจมามากเพราะว่าชีชอบแฮร์รี่
เอาแน่นอนชาวช่องก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าฉันชอบอะไรตึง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 เข้ามาเจอเลยสลิธีรินเวอร์
ใช่ไหม เธอนี่คือห้องอาหารในกระทรวงโรงเรียนอันนี้นะหอ
โอ้ใช่เธอตาถึงมากฉันยังมองไม่ออกเลย
ใช่ไหมฉันจำได้ฉันบอกเลย
มันคือห้องโถงใหญ่ทุกคน จะไปเชฟป้อมอยู่ไหม
คือแถวอะฉันว่ามันเนี่ยสี่โมงเย็น
เชฟพึกจริงๆหนูเป็นลูกศิษย์เชฟที่เลอด้วยนะ จริงๆฉันเป็นลูกศิษย์เขาทุกคน Potterhead อย่างฉันน่ะมัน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 มือมันสั่นละฉันไม่ได้สั่นไอ้นี่มันสั่น
อ๋อ
ฉันไม่ได้สั่น
แสดงว่าชีเริ่มจะใกล้บิน
<laughs> เดี๋ยวเราจะมาผ่าลูก Golden Snitch กันเลยไป โอ้ยตื่นเต้น นี่ค่ะ นี่น่ากินมากเลย ไข่กับหมูมันนัวมากเลยอ่ะ
เนาะ
มันไม่เลี่ยนไปด้วยแต่คิดว่าน่าถ้ามีซอสอะไรตัดหน่อยน่าจะดี เชฟเอียนอยู่กริฟฟินดอร์เนาะได้ ต่อไปนะคะเราจะไปชิมขนมหวานกันเลย ดินแดนแห่งเทพนิยาย จริงๆแล้วหนูเคยไปแข่ง MasterChef ซีซั่นเดียวกับเชฟด้วยแต่ตกรอบก่อน ตกรอบออดิชั่น <laughs> แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเต็มที่แล้ว ยังว่าเชฟเก่งมากเลยอ่ะ ปีนั้นยากเนาะ ขอบคุณค่ะ ขายดีนะคะ และนี่นะคะก็คือบรรยากาศของงาน Heliconia Food Festival นะคะ งานนี้ไม่มีสปอนนะคะ จ่ายเองล้วนๆเลย
ก็ได้แบบได้มาเยอะสิ่งมาก
ใครอยากเจอเชฟนี่แทบจะกระทบไหล่เลย